หลายที่ขอบอกใจเขียนลงให้ตัวห้าสิบคูณห้าสิบแล้วยัง
สวัสดีครับเอฟ ซี ทุกคนครับ คลิปนี้ดีปณิธานนะครับ
ไอ้น้องแหละ
มาตามต่อเลขหลวงปู่ครับ หลวงปู่งวดที่แล้วเพิ่นให้มาสามโตครับสามโตตรง ฝากมาให้ยายจอมงวดนี้ครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
แปดศูนย์นั่นแปดศูนย์นั่นเขาก็ถือน้ำคอย
งวดนี้ก็ขอเอฟ ซี นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องดีปณิธานเนี่ยด้วยครับ
ยายสุ งวดยายสุงวดนั่นคนบ่ได้บอกมันงวดที่เจ็ด
อ่าเข้าไปตามต่อเลขกันเด้อครับเด้อครับ
นี่เจ้าเจ้าเสี่ยงมื้อคืนเจ้าบอกข่อยเจ้าว่าสิเสี่ยงเลขมื้อคืนนี่สิฝันบ่
ว่าซื่อๆว่าบ่ว่าซื่อๆว่าได้เสียงมันนอนบ่เป็นหมองใหญ่สามหมองพุ่นเมื่อคืนนี่
หรือบ่ฝัน เอา ฝันว่ามื้อแลงสิฝันก่อน
ย่างเขาในห้องพุ่น ว่าซื่อๆบ่ไปเสียงตะวันเลขหันมัน
จังสิบอกว่าซั่น
เตรียมตัวสิบอกกันเด้อวันนี้เด้อ
เอา
เออเป็นเลขยาคู่
บ่
เออ
ที่งวดก่อนเพิ่นให้ถึงบ่
เออเจ้านี่ละเจ้าเดียวกันนี่ละเจ็ดสามสามเจ็ดนี่ละ
บ่ เจ้าเดียวกันติ
อืมเจ็ดสามสามเจ็ดนี่ละเอออืมเพิ่นให้แล้ว
เจ้าเดียวกัน เพิ่นถูกมาสี่หางวดเด้บ่แม่นบ่
เว้ยเออ งวดที่สี่นี่ละบ่ทันถึงหาดอกงวดที่สี่นี่ละเออ
บ่
เอองวดเอ่อเจ็ดสามเจ็ดนั่นนะอืม
อืมผู้เดียวนี่ที่จะเว้าสู่ฟังอยู่
เออเออ เออ
รู้แล้วว่าพระองค์ใด
เออ อืม
บ่ครับ
เออ
แม่น
พระมาแต่ไสแม่ป้า
อยู่นี่ล่ะแม่ป้ารู้จักอยู่
ฮะ บ่ได้ไกลบ่ได้ไกล
บ่
อืม
เฮาก็คือรู้จัก
เออยายสุ
เฮาไปอยู่
ยายสุขันขุจักดีฮอดยายสุยายสุคนมีบุญเพิ่นอยู่หัน
ครับ ครับ
อืม อ่า
อืมนะครับผม
อ่าเก้าเอ่อเก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
เออตัวเดียวเลยว่าซั่น
อ๋อตัวเดียวเลย งวดก่อนเพิ่นบอกเจ็ดสามตัวเดียว
เพิ่นฝากมาเพิ่นฝากมาฝากคนที่ซื้อแม่แม่จอมนั่นนั่นนะให้เพิ่นเอาตัวเดียวโลดว่าซั่น
บ่
อืม
ครับ
อืม อ่าเก้าเออเก้าเก้าแปดสี่
ตัวเดียวชุดเดียวเลย
อืม
อืม
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
เออเก้าแปดสี่มันก็เลขได้ถูกกับมีนี่
มีมันตรงกับเลขดังตัวครับอาจารย์
เออตรงกับเลขทางนั้นแล้วอืม
ตรงกับเลขดังทุกๆสำนักอยู่ตัวนี้
อืม
ครับ
เพิ่นฝากแล้วมันน้ำหลวงตาไส้มาเมื่อวานนี้ อืม
ครับอ๋อ
อืม บ่มีหลายคนก็บ่มีต่อไปมันก็มีเท่านี้ล่ะ <laughs> เพราะว่าบ่ได้คุยกันกับเพิ่นเพิ่นฝากมาเอา
เลขเลขเจ้าฝันที่ถูกสุเทียบ่มีบ่
บ่ ก็ก็ซื้อแต่เลขเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่นี่ล่ะ
อ๋อที่ให้จุดธูปต่องวดนะครับ
ไง เออแต่พุ่นละแม่ป้าก็ซื้อแต่พุ่นละอืมอืม
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับจุดธูปต่องวด
อืม
เก้าแปดสี่ที่เพิ่นได้มาจากไส
เอา
วันเพิ่นเอามาจากคนอื่นจากในโทรศัพท์บ่
พุทธพูดน่ะบ่
แม่น
โอ้ยก็บ่ฮู้นำเพิ่นล่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าของเพิ่นนะ
บ่
อืม
งวดก่อนเพิ่นก็เจ็ดสามเนาะ
เออ เออ
งวดพุ่นเพิ่นให้ตัวใด
งวดนั้นเพราะว่าเพิ่นมากันเลยเพิ่นก็เลยเอาโทรศัพท์ให้เพิ่นเพิ่นโทรศัพท์ให้เบิ่งเลย
โอ
งวดนี้เพิ่นหล้วงตาไส้ไป
โอ
เออหลวงตาไส้ไปธุระเพิ่นล่ะแต่งานเขาเจ้ามันร่วมกันเนี่ยงานพระนะ
้ เก้าแปดสี่
งานพระเขาเจ้าร่วมกันเพิ่นเลยฝาก
ขอให้มันออกมาเถอะเก้าแปดสี่นี่เนาะ
เออ เพิ่นก็เลยฝากมานำหลวงตาไส้เขาก็คิดว่า
ก็ตรง เลขดังพวกเฮา
มันตรงกับของเจ้าอยู่
อ๋อ
เลขบวงสรวงอยู่หันก็มี
รูปเลขบวงสรวงหนึ่งสี่เก้า
เออ นี่ตรงกันอยู่
ครับ
อืมฝากให้ไปให้แม่จอมในเด้อเพิ่นบอกกันหลวงตาไส้สอนว่าแต่ว่าก็บ่ได้คุยกันกับเพิ่น
ครับ
เก้าแปดสี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเก้าแปดสี่รวยๆเฮงๆไปนำกัน
เก้า เก้าแปดสี่แต่ว่าแม่ยายจอมเนี่ยเราเคยถือบอกเขาเจ้าเคยถืออืม
โอ้ยแม่ จอมถูกแทบทุกงวด
อืม
อืมได้กินได้ท่าน
โอ้ย
ถือมาเป็นสามห้วยเป็นห้าหกเจ็ดปีสิบปีแล้วเนาะถือเลข
ได้กินได้พอได้กินได้ท่านแล้ว
แต่ก่อนฝันเฮียนใดออกเฮียนนั่น
อืม
งวดนี้บ่ฝันเกี่ยวเฮียนใดบ่
บ่ <laughs> มิดมิดอยู่คนเราจะกฝันกันบ่มีมานอนอยู่พี่แล้ว
มิดมิดมันสิบ่ออกตัวที่แม่ป้าซื้อแต่ตองวดบ่
อืม
ตัวใดล่ะซื้อต่องวด
เจ็ดศูนย์นะครับ
เราคือเลขข่อยซื้อทุกคนข่อยซื้อห้าห้าแปดสี่แปดสี่
เจ็ดศูนย์
อ๋อ
เก้า
ครับ
อ่ามีอีกตัวหนึ่งสี่ตัวว่าได้กลับได้นี่ข่อยซื้อไว้แต่ตองวด
โอ
ครั้บ
อืม
ห้าแปดสี่แปดสี่เก้า
เออ เออยังอีกอยู่
ถูกแล้ว
เออยังอีกอยู่ตัวหนึ่งอยู่ข่อยจื้อว่าได้นะ
เจ้าคือบ่กลับ
จังว่าเขาว่าให้ได้กลับจะว่าบัตรเพิ่นฝากมาอีกมันเลยทุ่มอ่าอยู่
แปดเก้าสี่ได้บ่นี่เอา
อืม
ครับ
ท่านผู้ชม
มาท่วมกับไอ้ตัวที่เล่นไว้พร้อม
เออ เออเออแม่น
อืมอืม
ครับผม
อืม
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเอ่อยายแม่ยายจอมนี่เราเคยถือประจำ
ครับ
อืม
อันเลขมีคนออกมาให้นี่ถือ
ครับ
อืม
ก็พอได้กินได้ใส่ได้ซื้ออยากซื้อกินไปกิน
ซื้อให้ผู้ละเศร้าสามสิบ
ครับ
ไปท่านอืม
ผู้ละร้อยเนาะพวกแม่วัดสิบ่ซื้อเบิดบ่นี่เออ
ครับ
อ่างวดนั้นซื้อยายน้อยก็บ่ซื้อแต่เราฝากถอยเขาอีกิบซื้อเขาก็ได้
อืม
อยู่สามหมื่นสี่หมื่นอยู่
ครับ
อืม
อืมอืมข่อยก็มีผู้ฝากมาให้ได้ใส่อยู่สองสามพันอยู่งวดวันหนึ่งหันงวดเจ็ดสามหัน
อืม บ่ บ่
เออ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมแปดเก้าแปดสี่เนาะ
เออ
อ๋อย้ำอีกเที่ยวหนึ่ง
เออ
รวย
นะครับ
เออ
ๆเก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
อืม อืม เออ
รวยๆเฮงๆไปนำกัน
มีแค่ชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้นบ่ครับ
สุดเดียวเลยบอกส่งไปหาแม่ยายจอมเฉพาะพร้อม
อ๋อ
อืม
บอกมาให้คุณยายจอมโดยเฉพาะ
เออเออแต่ว่ากับมีเจ็ดคนแปดคนกับหัวน้ำกันเบิดละเมื่อวานเนี่ย
ครับผม
เอา
เขาอยู่เขียนยายตู้ยาย
เมื่อคืนนี่มาเล่นอยู่
ครับ
เพิ่นว่ามื้อแลงข้อยสิเสี่ยงเลขก่อนสิฝันบ่เพิ่นว่าซั่น
อืม อืม
ครับ
อืมมานอนเฝ้าคนป่วย
อืมนั่นน่ะ
แต่ว่าบ่ฝันเมื่อคืนนี้
บ่ฝันนะบ่ฝันไหนเที่ยวออกเที่ยวเข่าเที่ยวออกเที่ยวเข่าอยู่
ครับ
มันก็เลยบ่ฝันจ้ะ
อ๋อ นะครับผม
รวยๆเฮงๆนำกันเก้าแปดสี่เนาะค่ะท่านผู้
อืมอืม
อ๋อ
สาธุสาธุสาธุให้ถึงผู้ของอาจารย์นั่นละ
ชมเนาะ เนาะ
ครับผม
อืม
ได้เฮกันทั่วประเทศเด้
อืม
คนซื้อหลายเด้แปดสี่
ครับคันออก
ตรงโลก
เก้าแปดสี่
สี่เก้า
แมน
อืม
สี่แปด
แมน
หกเก้าหนึ่งเก้านี่เฮ่ทั่วประเทศ
งวดงวดวังหนึ่งหัน
เออ
งวด
ครับผม
เนาะ
วังหนึ่งหันเพิ่นให้มันออกตัวใดคือแปดบ่ฮะ
ครับ
แปดเจ็ดสาม
แปดแปดเจ็ดสามอืม
ครับ
ยายน้อยหัน
เพิ่นให้ตัวใด
ยายน้อยหันได้ตรงๆเลยเพิ่นบอกตรงๆ
เออเพิ่นให้แปดเจ็ดสามที่งวดก่อนนี่แม่นบ่
ครับเพิ่นให้แปดสามเจ็ด
ถือ ถือทั้งสามตัวตัวใดรักร้อยหำ
อ๋อเพิ่นให้แปดสามเจ็ดบ่
เพิ่นให้แปดสามเจ็ด
รักร้อย สี่แปดสามเจ็ด
แต่ว่าไปกลับ
อืม
มันออกแปดเจ็ดสามอืมอืม
ครับมันออกแปดเจ็ดสาม
อืม
นะครับ
เจ้าเดียวกันละเนี่ยผู้เดียวนี่
ที่จริงบ่ต้องไปเอานำเพิ่นล่ะมันสิบ่ขลังบ่แม่นรู้จักอยู่วัดเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
เออ
แต่ว่าเอานำยายจอมนี่ล่ะเฮาซุงวดโลด
ครับผม ให้
ให้ยายจอมเป็นสื่อเอามา
เจ้าก็ยังไปเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นแต่พุ่นเด้
เออรู้จักอยู่เออ
อืม
อ๋อ แปลว่าแม่ป้าได้ไปอยู่บ่
ว่าวัดปู่ธุดงค์ วัดปู่ธุดงค์
เออ
อ๋อครับผม
อืม
เออ
แต่ว่าเฮาไปเอามันบ่ขลังบ่ต้องไปเอาดอก
ครับผม
อืม
เอานะครับผม
อันยายจอมรู้จันกับพระผู้ใดนี่สิคิวโลดถือกันโลด
เอานำจากยายจอม
ครับ
สิถือกันรอบรุ่นมากเพิ่นสิมีฝากมาให้โลด
ครับ ตัวเลข
อืม
ที่ได้มาจากพระอาจารย์นะครับ ขันมาถึงคุณยายจอบนี่มักสิถือ
แม่น
ถือดีถือดูพร้อม
ถูกยายจอมถูกประจำ
นะครับผมจะเป็นอีหยังบุนี่ ครับผม
บุญเพิ่น
ครับ
เพิ่น
บุญเพิ่นทำบุญไปแต่วัด
ครับ
เฮ็ดกับข้าวไปวัดเทื่อละหม้อพู้นแจ่วก็เทื่อละหม้อพู้น
ครับ
แกงปลาก็เทื่อละหม้อ
เอานะครับ พี่น้องสรุปเลยนะครับผม
เออเอา
เก้าแปดสี่นะครับผม
เก้าแปดหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นหน้า
เก้าแปดสี่
จับเพิ่นเว้าเล่นดีแต่ว่าบอกแม่ใหญ่บอกแม่จอบมันฟันหนักๆเด้อว่าซั่น
จอให้เบิ่งเลย
บ่
ครับ
อันหลวงตาใส่สั่งมาต่อจับเพิ่นเว้าหลีหรือเว้าอีหลีแต่ว่าหลวงตาเป็นคนเว้าว่าหลวงตาพระอาจารย์สั่งมาว่าให้แม่ใหญ่จอมฟันหนักๆเด้อสั่งค่อย
กลับแน่เด้อกลับกันเก้าเก้า
ค่อยยังเออ
<laughs>
สี่สี่เก้าแปดสี่สี่แปดอืม
เอาเขาก็เล่นว่างนึงล่ะเขาฝากไม่ค่อยใส่ว่างั้นเขาก็เล่น
บ่
สามประตูละเลขสามตัวหั่นน่ะ
เพราะว่างวดก่อนนี่อันกะแปดสามเจ็ดเนาะเพิ่นบอกเนาะ
ครับ
เออ
แปดสามเจ็ด
บัดนี้ บัดนี้เลขบัดนี้ที่จุดธูปจุดเทียนอยู่นี่ข่อยก็ฝากไปเขาอีกได้ยายสุก
บ่
เขาก็ซื้อห้าน้อยเขาก็ถือมาอีกเกียบแสน
บ่ อ๋ออ๋อ
เออ
รู้แล้วว่าผู้ใด
เออ
ครับ
อืม
รู้แล้ว
<laughs>
เออ
บัดนี้จุดธูปมื้อนั้นเด้หนึ่งสี่เก้าส่งไปให้แล้วบ่
อยู่วัดพุทธ
แม่นอยู่อั่นปู่น่ะเออ
เออส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
สามหนึ่งเก้าก็ถืออีก
ตรงกันพอดีที่สามหนึ่งเก้าน่ะ
อืมอืม
ครับ
บัดนี้เดือนบ้านเดือนสกาวกันหนึ่งสี่เก้า
เออเขียนลงเบิดแล้ว
ครับ
เนี่ยโอ้ย
ล่ะเขียนลงเบิดแล้วเป็นกระดาษอะไรมันเรียกเอาลิ้นห้าน้อยแน่ลิน
เมื่อวานอาจารย์สิงห์บอกพระหัตถ์ว่า
ครับ
อืม
ตัวนั้นสี่เก้าเก้าสี่เด้อ
ครับ
อืม
เออหนึ่งเก้ากับเก้าสี่
ครับผม
อาจารย์สิงห์บอกเนาะ
เอานะครับพี่น้อง
ท่านผู้ชม
เออเอา
เก้าแปดสี่แล้วครับ
ตัวเดียวเลย
ครับ ตัวเดียวเม็ดเดียว ขึ้นหน้าจอให้เบิ้งเลยนะครับ
สามตัวเนาะค่ะเนาะ
พี่น้อง ตัวใหญ่ๆเป่งๆเลยนะครับ พิจารณาเป็นแนวทางเบิ้งประกอบกับการตัดสินใจนะครับ
เออ แม่ยายจอมนี่แน่มั่นใจพ่อมั่นใจว่ามันสิถือคักๆแล้วขอกระได
ครับผม
ถูกคักๆ
อ๋อเป็น
อืม
เตรียมเฮกันเลยมื้ออื่นนี่ค่ะท่านผู้ชมเอารวยๆถูก
ครับ
อืม
หวยไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ
อืมอาโชคดีโชคดีทุกคนเด้
ครับ
สวัสดีค่
อ
ครับ
ะ
ย้ำอีกย้ำอีกครั้งนะครับ
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลขหลวงปู่ฝากมาให้ยายจอม เน้นตรงๆสามโตครับเก้าแปดสี่ครับเก้าแปดสี่ครับ บอกยายจอมจัดหนักๆครับงวดนี้ครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกคลิปนี้ดีปณิธานก็ขอโตลา
จัดหนัก
เอฟ ซี ทุกคนครับ สวัสดีครับ